ครับขณะนี้ก็ทางตลาดนัดโคกระบืออำเภอวารินของเฮานะครับ ก็ได้ทำการพ่นยานะครับฉีดเอ่อพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ตาม เป็นการป้องปรามเป็นการเฝ้าระวังโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ ร่วมกับปศุสัตว์อำเภอวารินปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็ ด่านกักกันสัตว์ช่องเม็กนะครับ
ครับผม
ครับ
มานี่อันตลาดเท่า หยุดให้บริการได้จักจักมือแล้วครับประมาณเบื้องต้น
เอ่อ เบื้องเบื้องต้นสิบห้ามื้อครับถ้าสถานการณ์โรคภัยเอ่อยังบ่คลี่คลายก็จะ เอ่อขยายเป็นหนึ่งเดือนครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้แจ้งให้พี่น้องเด้อพี่น้องพี่น้องเกษตรกรพี่น้องนายฮ้อยนะผมได้ทราบกันทั่วถึงนะครับเนาะ
ครับผม
ทั่วจังหวัด นะครับผม
ครับ
ล่าสุดเท่านะครับผมฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ หยุดนะครับผม
ครับ
ป้องกัน ให้โรคมันบ่แพร่ระบาดต่อนะครับผม
เป็นการบล็อกบล็อกโรคนะครับ
บล็อกโรคว่าให้
บล็อกโรคเพื่อบ่ให้มีการเคลื่อนย้าย
ครับผม
เบื้องต้นนะครับ
เอาแจ้งข่าวพี่น้องซ้ำนี่ครับพี่น้องครับผม โอ้เร่งเครื่องเดินเครื่องแล้ว พ่นคักๆเอ้าฆ่าเชื้อ พ่นตลาดครับฆ่าเชื้อโรค วารินชำราบอุบลราชธานี ครับผมตลาดบัญญางเฮานะครับทำการฆ่าเชื้อ ทางปศุสัตว์จังหวัดทางปศุสัตว์อำเภอ และก็ด้านกักกันสัตว์นะครับของ อุบลเฮานะครับผมทำการ ฆ่าเชื้อตลาดวารินชำราบอุบลราชธานีก่อน หยุดนะครับผม กักกัน ประมาณสองสัปดาห์นะครับผมสิบห้าวันก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ ป้องกันการ แพร่เชื้อนะครับปูนฆ่าเชื้อโรค อยู่ไรย้อนแสงหน่อยเด้อพี่น้องโอ้ ฆ่าเชื้อโรคนะครับ ฆ่าเชื้อ มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาวัวล่าสุดครับวารินชำราบอุบลราชธานีครับ วันพุธที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นัดส่งถ่าย นะครับผม ก่อนตลาดที่จะปิดนะครับผม งัวเนื้องัวเลี้ยงงัวไทยนะครับผม งัวหน่อยนะครับเอาสำรวจอัปเดตราคาวัวไปพร้อมกันเลยครับพี่น้องไปครับ งัว ใช้ลูกก่อน
บักเทิกลูกอีนี่
แม่ลูกตัวงามๆนี่หัวโลนนี่ลูกตัวนี้ ตัวเถิกอันนี้แม่มัน แม่กับลูก เปิดราคาไว้
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันอันนี้แม่มันหัวโลนๆ
โอ้ลูกแม่
ลูกมันบักบักเถิกอยู่หุ่น
แม่ลูกบักเทิกตัวข้อลาย
เออบักบักข้อไล่ลูกตัวนี้
แม่ครับ
สามหมื่นห้าพัน ส่วนสูงกับสิบวันร้อยสี่สิบอยู่ครับตัวนี้ แม่ลูกไผหารุ่นนี่อยู่สามหมื่นห้าพัน อันนี้ลูกแม่นี่ดิของตัวนี้บ่
แม่ครับตัวนี้ตัวแดง
โอ้หัวโลนเท่ากันไผหาง่วงหัวโลนลูกตัวแดงๆนี่ลูกตัวนี้เจ้าบ่ายครับครบนี่
คู่ในห้องสามหมื่นแปด
อืมสามหมื่นห้าแล้วก็สามหมื่นแปดลูกแม่ นี่ครับลูกของตัวนี้เบิ้งถ่ายลูกมัน เป็นโคมแม่ลูกงามๆครับสองโคมที่เด็ดเพิ่น หัวโลนมาสองหนึ่งสอง
บ่แม่กับสมในสิบกูมือ
แม่ก็สมมาได้สิบกว่ามือแล้ว
ครับผมสุดไปเอก
อืม สมซุปเอกอย่างดีฟาดนี่ครับ แม่ลูกโคมนี่บ่ผิดหวังครับไปหางัวไปเลี้ยง นี่ครับ หนึ่งสอง สองโคมม้วนลูกกระจอกนี่ว่าแม่น
บ่ครับ
โอ้ที่เด็ดเลยสองโคมนะครับผม ที่เด็ดสองโคมเลย นี่ลูกมันโคตรแห้ง นี่ครับอ้าวของเสื้อกันแล้ว โอ้แป๊บนึงได้เด้อ นี่ครับลูกมันลูกช็อกโกแลต คักแห้งลูกมันก็ได้ อันนั้นแม่นี่ลูก นี่เบื้องหน้าตา อันนี้มักอยู่ครับมักส่วนตัวอยู่ไผหารุ่นนี้แนวนี้ก็เป็นแต่เหลี่ยงอยู่ เอาไปเพี้ยนเอาไปยังเอาแม่ส่วนสูงก็ร้อยสี่สิบบวกคือกันสี่สิบสี่สิบห้า อันนี้โคมนี่สามหมื่นแปดโคมนี่สามหมื่นห้านี่ครับ ที่เด็ดแต่ละตัว งามดีนี่ครับ บ่ผิดหวังดอกไฟหาแนวนี่ไปเลี้ยงนะครับผมงามดีอยู่ โอ้นี่ครับเขาทายอยู่อันนี้ราคาปัจจุบันล่าสุดเด้อพี่น้อง ใครสนใจของสองโคมนี่งามๆเลย โทรด่วนเบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองแปดสาม
สองแปดสาม
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับผม สวยดี อำเภอ
เราเสือ
เล่าเสือคือเราครับพี่น้องนี่แม่ลูก แต่กี่แสนกว่าบอยู่เหลือสามหมื่นแปด
เนี่ยแต่แม่นตัวสิแสนแปดตามมามา
แต่แต่แม่มันม่านเขาสื่อแสนแปด
แม่
สมัยนั้นเนาะอ๋อตัวนี้แม่ของตัวนั้นบ่
บัวครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้แสนแปด
อีแม่สาวถูกเขาบ่มาขาย
ครับผมอืม เขาบอกขายให้นะครับผมแม่ลูกเหลือสามหมื่นห้าตัวนั้นสามหมื่นแปด เอาราคาปัจจุบันเนี่ยนะว่ากันแต่กี่แสนกว่าแสนแปดแต่กี่ ช่วงแพงๆนั้นเดือนร้อยมันลูกมันตัวละสามแสนห้า <laughs> แพงสมัยนั้นครับผมเอาตามปัจจุบันเท่านี่ครับ ราคาปัจจุบันล่าสุดเลย เรียงงามๆเลยที่เด็ดเลย อ้าวผ้าเบิ้งงัว <coughs> งัวสาวกันหมดนี่ แม่นว่า สาวสวยกันหนังหนาเจ้าว่าได้ หมื่นแปดใกล้เสียอะไรกันนะบ่นี่ ยังบ่ได้ปานใดเพิ่นว่า หมื่นแปดพันยังบ่ได้กันปานใดเพิ่นว่า อยาก สูงร้อยสามสิบห้า หมื่นแปดพันครับแม่สาวสวย เบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเอาบดเสืองตามาเบิ้งอีก <laughs> เบิ้งเนื้อหนังสีสันครับแข้งขาเกือบเล็บเล็บจิกดีเลย เล็บบือเรื่องนะครับ เครื่องดำดีพวกหางยาว นิ่งไว้อีหละ นิ่งไว้นิ่งไว้ นี่ครับมันอยู่ลายย่อนแสงหน่อยลายนี่ นี่ครับ หนังหนาซายใหญ่ตัวนี้ โอ้กำลังพิจารณากันอยู่ แค่เบิ้งทางนี้ก่อนมัน ตัวนั้นหมื่นแปดเนี่ยมาเบิ้งทางถ่ายพวกนี้ก่อน เบิ้งถ่ายเบิ้งถ่าย นี่แต่แม่ใหญ่ๆตัวนี้ ตัวนี้ใช่ป่ะครับ
สองหมื่นสี่ค่ะ
สองหมื่นสี่คู่นี่บ่
บ่ตัวนี้หมื่นกว่า
อ๋อตัวนี้ สองหมื่นสี่ตัวนี้ป่ะครับ
หมื่นหมื่นเก้า
หมื่นเก้าเออตัวนี้ดากใหญ่ดีกว่าตัวนี้ เนี่ยเบิ้งถ่ายก่อน เบิ้งถ่ายเบิ้งพวกหาง ต่อเบิ้งพอต่อเบิ้งนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าตัวนี้
สำหรับ
หนังหนังดี
ที่ขายง่วยก็สิหมูนะครับ
เบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเพิ่นนะครับหนังมันหลายเนื้อหลาย
สองตัวเอา
ตัวนี้สองหมื่น ตัวนี้หมื่นหมื่นเก้าเนาะ หนังหลายเนื้อหลายครับ
ก็สิหมูครับ
ราคา ห้องไว้
หกเจ็ดแปด
ทีมงานเดียวกันเนาะครับตัวนั้นเนาะ
มาคือรถไป
เบอร์โทรไว้พี่เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
ห้าเจ็ดเก้าเก้า
ห้าเจ็ดเก้าเก้าสมาหนึ่งสองสาม สมาสามโตนะครับผม เอาต่อเบิ้งพ่อพ่อเรากำลังยืนพิจารณาเบิ้งอยู่นะครับผม ราคาปัจจุบันอันนี้ตีราคาบ่หนีเหนือเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่ายังพอซื้อเลี้ยงอยู่ นะครับผมราคาย่อมเยาอยู่ราคาบ่ต่างกับเนื้อง่วงงามก็ได้ง่วเลี้ยง คนอ้วนนี่ก็ราคา บ่หนีเหนือเลยดีอยู่โดยรวม ยังถือว่าราคาปกติอยู่ครับโดยรวมเฮานะครับผม กำลังพิจารณากันอยู่ โค้งใหญ่ๆกันตัวนี้ก็ได้ รุ่นโค้งใหญ่ๆจักบาทครับรุ่นนี้ สองหมื่นกว่าโตละเนาะ อ๋อ ตัวนี้ใหญ่แห้งครับร้อย โอ้ยร้อยห้าสิบฟุตบอลนี่ <laughs> สูสี สูสีเกือบเกือบร้อยห้าสิบอยู่ครับแม่นี่ สองหมื่นกว่าตัวนี้หมื่นกว่านี่ครับ
สำหรับท่านที่เป็นโซเฟอร์
สายโค้งใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ครับไผมักรุ่นโค้งใหญ่ๆ
ศรีสะเกษ
เกือบร้อยห้าสิบตัวนั้นร้อยสามสิบห้าบวกนะครับโค้งใหญ่ดี ครับ
จำทะเบียนรถเจ้าของได้ก็ไปขยับรถให้เพิ่นสักก่อน
หนังหนาสายใหญ่โค้งสร้างสูงใหญ่ ไผเสียไปขุนต่อไปเกลือต่อ
เพิ่นประกาศอยู่แต่เช้าละรถคันนี้
นี่ครับ เบอร์โทรมีบ่ครับ ศูนย์หกห้า
สี่หนึ่งสอง
สองเก้าห้า เก้าศูนย์สี่แปด
เป็นเจ้าของ
อำเภอ
ได้ยินประกาศ
เขืองในอุบลนะครับผม เขืองในอุบลเฮา
สนใจ
สองหมื่นกว่าบาทโค้งใหญ่ๆ ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับใครอยากได้
เพิ่นประกาศไปแล้วครั้งหนึ่ง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
หนึ่งละแต่
ใส่จัมโบ้
ไปก็ยับรถเพิ่นก่อน
เดี๋ยวพาชม
เพิ่นมีธุระเพิ่นสิออก
นี่ เอาพามาเบิ่งงัวงามอีกตัวหนึ่งครับ หัวโลนย่างดีตัวนี้ เครื่องดำดีพวกหางยาวโอ้จับบายเบิ่ง ตรวจเบิ่ง เป็นยังไงครับ กำลังจับตรวจเบิ่งอยู่
นี่ล่ะแม่น
โอ้ตรวจเบิ่งบายเบิ่ง ครับ เป็นยังไงครับอันนี้ พิสูจน์หลักฐาน
เหนียวอยู่ คืออยู่
โอ้คืออยู่เป็นบ่ครับ
แม่น
โอ้วิธีวิธี
ม่านอยู่ดอก
วิธีตรวจเบื้องต้นคือ เลียดนมเบิ่งจักหน่อยลูบๆค่ำๆ
ถ้าถ้ามันเหนียวจังซี่มีลูกอยู่ดอกนี่
เออไปครับให้เบิ่งน้ำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งจักหน่อย
ถ้ามันพุ่งจากมันใสๆนั่นนี่เหนียวนี่เห็นบ่
อ๋อเหนียวมันเป็นน้ำผึ้งเนาะเป็นยาบักตูม
เป็นยางมักตูมแล้วแม่น
อันนี้มี
ท้องแน่นอนค่ะ
ทองแน่นอนขั้นแบบนี้เคล็ดลับเพิ่นเบื้องต้นการตรวจเบื้องต้น ถ้าเป็นใสๆนั่นบ่มี
แม่นค่ะ
หรือน้ำสีขาวบ่มีกันบ่ครับแม่นบ่เออนะครับ
บ่จ้ะ
ถ้าเป็นเหนียวๆนี่มี เจ้าบาทละครับนี่เพิ่นต่ออยู่นี่เจ้าบาทละ
เท่าไหร่คะ
แม่ม่านแม่ม่านแม่ม่าน
นี่ตรวจพิสูจน์แล้ว
สองหมื่นสห้าร้อยครับ
เออ
ฮะใช่ล่ะ
เออ
ห้อยว่าไปลวงๆเลยได้
กะอีหลีตัวล่ะ
ฮะ
<laughs>
อีหลีตัวล่ะ
แป๊บเดียวหาแป๊บเดียว ยันมาก่อนมื้อเช้านั้นว่าเช้าหาร้อยมันว่า
เออมันสายแล้วมือสุดท้ายนัดสุดท้ายได้อย่าลืมนะนัดสุดท้ายได้นี่ หยุดยาวได้ป่ะนี่ <laughs> ตื่นแล้ว
มันไปใส่ล่ะ
เป็นห้องไว้สองหมื่นห้าร้อย
ใส่ละเอาเราไปใส่
สองหมื่นห้าร้อยป่ะ
แม่
อืม เพิ่นให้แล้วหมื่นเก้าตอนนี้ใกล้กันแล้ว
จังได๋นี่เจ้าของ
ตัวนี้ทองพร้อมเลยพี่น้องเพิ่นต่อแล้วพิสูจน์แล้วหั่นเพิ่นว่าทองอยู่
ได้นี่ล่ะมันบอกว่าเช้าหาร้อยแต่ว่ามัน
นี่ครับ แม่สาวทองแรก
เจ้าเท่าไหร่
หัวโหลนอย่างดี แม่บักใหญ่เลยดากใหญ่ หัวทองงามดีครับตัวนี้สาวทองแรกอย่างดี แต่ว่าเพิ่นต่อกันอยู่
นี่เนี่ย โทษโทษ เจ้าให้จังหวัด จะได้โทรหามันมันบ่บ่ของเขาเนาะ
ท่านได้ให้พิจารณาซ่อมอยู่
เออ
ใกล้กันแล้วใกล้กันแล้ว กำลังใกล้กันแล้วใกล้กันแล้ว
เราว่าจะไหนให้
นี่ครับ ของงามของงาม
บ่อยู่ ดัก เออมันไปซื้อของร้านค้า
อ้าวเพิ่นสิได้กันนั่นแหละพี่น้องขาเบิ่งก่อน เหลือราคาแค่นั้นเองพิสูจน์หลักฐานอย่างอื่นเรียบร้อยไปแล้ว งามดีห้องไว้สองหมื่นก็อีกห้าร้อยบ่ สองหมื่นห้าร้อยตอนนี้เพิ่นว่า ไต่สองแล้วมานั่นแหละจักหน่อยนะครับผมใกล้กันแล้ว อ้าวไผหาแม่ลูกรุ่นนี้อยู่จักบาทพ่อ
หมื่นหกพันห้าขาย
หมื่นหกพันห้าร้อยเอาเงินเลย รุ่นนี้
เงินเลย
โครงสร้างดีนะครับ
ลูกเมีย
ลูกตัวแม่พร้อมแม่กับตัวแม่ <laughs> พ่อผู้ สูงดีครับตัวนี้อะไรร้อยสามสิบห้าบวกกันโครงสร้างดีอยู่ เอาไปเกลือเอานี่ครับไปอยากได้ แม่ลูกหนึ่งหมื่นหกพันรุ่นนี้เด้อพี่น้อง เซ่จักหน่อยนี่ครับรุ่นนี้โคมที่หนึ่งมีโคมเดียวป่ะพ่อ ตัวนี้แม่นอยู่ อ๋อของพ่อเราเอ้าโคมนี่โคมเดียวของพ่อ แม่ลูกลูกตัวเมียหนึ่งหมื่นหกพัน เบอร์โทรไว้พ่อเบอร์โทรเฮา อ๋อเบอร์โทรเดียวกันเนาะ เอาโคมนี่แหละครับบาทนี้เป็นยังไง รูปรอ
สองหมื่นห้า
โคมนี่สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าพัน
โอ้ห้าพัน <laughs> โคมนี่สองหมื่นห้าพัน ลูกเพิกงามๆนั่นนี่ โอ้ นี่ครับแม่ลูกสองหมื่นห้าพันครับโค้งใหญ่
เขาเบิ่งที่แหละถ้ากดทั้งดากมันนี่
เออเดี๋ยวใครไล่เบิ้งน้ำกันนี่ครับเบิ้งหน้าตา นิ่งไว้อีละ เดี๋ยวเบิ้งหน้าตาแม่หน้าตาลูก
แต่แม่ก็แยกด้วย
เครื่องดำดี
แต่แม่ก็แยกแต่ลูกก็แยก
ลูกลูกแยกบาทแม่แยกบาท
ห่วยขั้นแม่ก็สองหมื่นลูกมันห้าพันเลยเนาะ
เออโอ้ยลูกเอาห้าพันบ่มีหมื่นบ่
ขายแม่ซะก่อนสองหมื่นว่าจะขายแม่ได้สองหมื่นเอาลูกขายไปโหลดห้าพัน
บ่เอาลูกมันก่อนเลยเอาเอาลูกมันก่อนบ่ <laughs> คันไหนแม่นสองหมื่น
เออ
บ่ได้เอาลูกมันก่อนห้าพันได้บ่
ขายแม่ซะก่อนสองหมื่นลูกสิขายไปออกห้าพันสี่พันก็สิขาย
โอ้ แต่ว่าสิขายแม่นก่อน
ขายแม่ซะก่อน
ยังได้ลูกมันก่อนเดี๋ยวบ่ได้บ่
รถแม่ก็ลูกนี่สองหมื่นห้า
<laughs> ว่าสิเอาลูกก่อนบ่ได้ที่สุดเอาเบอร์โทรไปก่อนสั่นเบอร์โทรเฮา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
พิกัดตะการ
ตะการ โอ้ สองโคมครับหมื่นกว่าบาท หมื่นหกกับสองหมื่นห้า นี่ครับรุ่นนี้รุ่นนี้ ตัวนี้อ้วนดีอยู่อ้าวห้องไผ่ขึ้นมานอนอักหลากอยู่นี่
ของอบตเพิ่น
มานอนฟิงฟิงไฟหนาว ว่างามมันหนาว โอเคจากจีนก็มาครับจากเวียดแน่จากจีนแน่ จีนก็เริ่มทยอยเข้ามาเบิ่งลาดลาวแล้ว งัวเนื้อ ควายเนื้อ เบิ่งทั้งงัวทั้งควายแต่ว่าเขาก็เบิ่งงัวนำแน่ควายแน่ ผสมผสานกันไปนะครับ แปลแน่นอน
จักเว้าอิหยังแหน่ครับ
แปลเป็นอยู่บ่เป็นล่ามให้แน่
บ่ครับ
มันจะเป็นโชเฟอร์รถหมายเลขทะเบียนบน
เว้าจีนหรือเว้าเวียด
บ่จักแหล้วโยโยเยเยเย
สี่สี่หนึ่งสองสีเกตเป็นรถเชฟโรเลตโรเลต
ล่ามบ่มีครับพี่น้องนัดนี้
รถเชฟ
ล่ามบ่มี
บน สี่สี่หนึ่งสองสีเกตไปขยับรถนะ
ล่ามเฮาบ่มี จักเวียดจักจีนล่ะเอ้าปล่อยมัน รุ่นนี้บ่พอเขาว่าเจ้าบาทนะ หมอของใหญ่ สองหมื่น หมื่นสี่ได้บ่วะ
หายน้อยลงเลยแล้วแจกมาของเขาโหดเนาะ
ตอนแรกว่าสองหมื่นบ่ สามหมื่น เหลือจะหมื่นวะนี่
ให้สองหมื่นสี่
ให้สองหมื่นสี่ อยากก็ซื้อ
มันมันเต็มมือเขาอยาก
อยากสามหมื่นอยู่แต่ว่าเขาให้บ่เต็มบ่ถึงให้สองสี่สองสี่ เสือโค้งมัน
พ่อตัวนี้คุณดีด้วยนี่แน่มึงเรียนมันดี
ครับ พูดแล้วเป็นห้าร้อยบาทนี่
คนเนียนๆ
ห้าร้อยขึ้นมันบ่
โอ้ยหกร้อยกว่า
หกร้อยกิโลพุ่น รุ่นนี้
เดี๋ยวนี้ก็สี่สี่เครื่องแล้วนี่
เดี๋ยวนี้ประมาณสี่ร้อยกว่าแล้ว
แม่นสี่ห้าสี่ห้าสิบ
ห้องสามหมื่นให้สองหมื่นกว่าแล้วตอนนี้ แต่ว่ายังขายบ่ได้ ท่านคุ้นแล้วนี่ก็สิไป หกร้อยโล
แน่นๆเต็มๆนี่ มันหาหมื่น เลยงัวหาหมื่นกว่าเลยเนาะ
ถ้ามันเต็มๆเนาะ
โค้งรุ่นนี้แม่น
ไม่ซัดไปหกร้อยโลเนาะ
หกร้อย
ใส่สีพร้อม โครงสร้างดีหนังเรียบดี ว่ามันค้นปุยๆ
คุณเข้ามาที่ยังนี่คนคนเนียน
<laughs> คนเห็นเนี่ยมันขึ้นขึ้นเดียว
คือมันคนยาวเนี่ยมันคนยาว
ท่านค้นยากๆเนี่ยเขาบ่เอาปานใด เขาบ่อยากได้
เออมันเกี่ยงครับเอาง่ายๆมันเกี่ยงโตมันเกี่ยงเกี่ยงเนี่ย มันเต็มมากกับเป็นตะเบิง ตัวนึงนิดหน่อยนึงก็ขาย สองหมื่นสอง แต่นักสี่สี่ร้อยโล
โอ้
นี่สูงกว่านี้แน่
แต่ว่ามันขนเรียบดี
หลายเลย เป็นไทยกลางแม่น
โอ้ได้สองหมื่นกว่าพุ่นน่ะ
แต่ลูกน้อย
เนื้อหลาย เออ
ลูกน้อยๆมัน
เขามัก
ถ้ามันอ้วนแน่นๆขึ้นนี่เว้ย งัวไทยเฮาสิ
เนื้อหลาย
คุณเต็มๆเบิ่งนี่ ตัวละหมื่นเจ็ดหมื่นแปดมันได้นี่รุ่น
ครับ คัน ซี พี พี หน่อยเนาะ
แม่นแต่ว่าต้องแน่นได้แหละ
ครับ เอาแบบแขนๆเลย อ่านอนหลันมาแต่เดือกหลายหรือมาแต่ว่านนี่หมดเลย
ของเรามัน มันไปเหยียบยังมันเจ็บขาอยู่ตลอด
อ๋อ
จังว่าเราบอกบ่ทันได้ขาย
นี่ครับตัวนี้ นอนพักผ่อน
มีอาการมีอาการเจ็บขา มาดีๆอยู่แต่เหยียบกันนั่นละทั้งรถ
เรียบเรียบกัน
แม่น
เออ ธุรกิจเคลื่อนที่
แล้วก็รู้ว่า มันจะเหลือบ่
ธุรกิจเคลื่อนที่ สินค้าขายดี ถุงละร้อย ธุรกิจเคลื่อนที่ครับรูปรอเฮาถุงละร้อยเดียว ห่วย
ถอดเดียวนี่
เออ
พร้อมใส่งานเลยตัวนี้
มันลวกไปแล้ว อากาศเย็นเนี่ยเนี่ยบ่มีน้องบ่มีหมิน
เออสดชื่น พร้อมใช้งาน
สบายไปหอดก็ถอดเลย โอ้ยถอดเรือมันไกล ถอดอยู่เฮือน
ทอดกรอบๆเลย
ไอ้ถุง เอ้ยเดี๋ยว
โอ้จกเงินจ่ายพร้อมไว้บ้านี่ไม่ธรรมดา เบิดหันจักบาทแล้ววะ
มันนี่บ่มันนี่หามนึง
จกแล้ว เบิดนี่หามหนึ่งแล้ววะ เอาให้เลย สองถุงร้อยพอห้อยบ่แม่นเว้ยถุงละร้อยแล้ววะ นี่จ่ายสดพร้อมแม่นบ่ <laughs> จ่ายสดพร้อมแล้ววะ
เชื่อเบื่อทวงแม่บ่เห็นกันได้ยามนั้น
รถเสื้อเบื่อทวง
เคยได้ได้พอ
ก็ตามที่พี่น้องได้เห็นตามข่าวนะครับ ว่ามันมีงัวป่วยควายป่วยนะครับ นักสุดกับแถวสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ เป็นละตายพร้อมนะครับ ตั้งกรมปศุสัตว์เพิ่นก็เลยได้ มีหนังสือนะครับ ขอความร่วมมือ มายังตลาดนัดทุกตลาดนัดนะครับ ให้ปิดนะครับปิดเพื่อควบคุมโรคนะครับปิดฆ่าเชื้อ เพื่อเป็นการบล็อกโรคนะครับ ทั้งตลาดนะครับ ก็เลยได้ปิดนะครับเบื้องต้นสองอาทิตย์นะครับ ก็คือสิบห้ามื้อนะครับ
เบื้องต้นนี่ปิดสิบห้ามื้อ
สถานการณ์ โรคภัยมันเบาลงเท่ากับเปิดได้ตามปกตินะครับ ภายในสิบห้ามื้อนะครับ แต่ถ้าสถานการณ์โรคภัยยังบ่ดีขึ้นนะครับ ก็ อาจจะปิดหนึ่งเดือนนะครับแต่เบื้องต้นนี่สิบห้ามื้อนะครับ ระเบียบใส่ทุกตลาดนะครับสิบห้ามื้อนะครับ ทุกตลาดมีคำสั่งให้ปิดสิบห้ามื้อนะครับ
ทุกตลาดปิดสิบห้าวันนะครับผม เริ่มจากมือนี่แหละเป็นต้นไปมืออื่นนี่แหละ
ก็ขอให้พี่น้องนะครับได้เป็นกระบอกเสียงแจ้งข่าวให้กับ พี่น้องผู้บ่ได้มานะครับก็บอกกล่าวกันนะครับ เพื่อจะบ่ได้มา เสียเที่ยวนะครับ